สวัสดีครับ ผมกันต์เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นทอสามนะครับ หรือว่าทหารอากาศสร้างนะครับ เป็นรุ่นที่สามนะครับ ก็จะ เป็นทรงคล้ายๆมะพร้าวนะครับ บางท่านเรียกว่ามะพร้าวเหรียญมะพร้าวนะ อ่านะครับ ปกติก็ถ้าเป็นทอสร้างจะเป็นเหรียญกลมๆนะ มีทอหนึ่งกับทอสองนะครับ ยัน นอนกับยันตั้งนะด้านหลัง อันนี้เป็นทอสามก็จะเปลี่ยนรูปทรงไปเลยนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ นี่ เท่าที่พบเจอนะครับ จะมีเหรียญกระไหลทองแบบนี้ แล้วก็มี อัปปาก้านะนะครับมันไม่ค่อยเจอนะหายากนะครับ วิธีดูนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คำว่าพอพานนะ แล้วก็ไม้เอกนะ ไม้เอกเนี่ยจะเหมือนดัมเบลนะครับ เนี่ยเหมือนดัมเบลนะ เห็นไหม เหมือนดัมเบลนะครับ มีจุดบนจุดล่างนูนขึ้นมานะ นะครับง่ายๆเลยเท่านี้ ส่วนโค้ดตัวนี้ก็ใช้ในหลายรุ่นนะ อ่า นะครับหลวง ปู่ตื้อวัดป่าอะไรพวกนี้ก็จะใช้ก็ยังมีโค้ดนี้นะนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะ แบบนี้ก็อยู่ประมาณ สามสี่ พันนะครับ ตอนนี้นะ drop ลงมาหน่อยนึงนะครับ ช่วงก่อน สี่ห้าพันนะ ตอนนี้ก็สัก สามสี่ พันแล้วกันนะครับ ใครมีก็ ยังรับเช่าอยู่นะครับ ส่งรูปมาดูได้นะ ยินดีรับเช่านะ ที่ Line id at sign นะครับ G U N C N นะใส่ตัว at ด้วยนะครับ at sign ต้องใส่ด้วยนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ